อ่าตอนนี้เรากำลังแต่งตัวนักแสดงอยู่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตรอสัก ในลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการโชว์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยนะครับการไหว้ครูมวยไทยนะครับขอเสียงปรบมือนะครับและรับชมการแสดงณบัดนี้ครับ ท่านี้นะครับเป็นท่ากรอบพระแม่ธรณีนะครับซึ่งเป็นการบูชา พระแม่ธรณีนะครับแล้วก็เป็นการขอขมานะครับที่ได้ ล่วงเกินหรือว่าทำสิ่งไม่ดีต่อพระแม่นะครับ จะเกิดความเป็นสิริมงคลนะฮะ ในท่าต่อไปนะครับ อ่าในท่าต่อไปท่านี้ชื่อว่าท่าสาวน้อยป่าแป้งนะครับสาวน้อยป่าแป้งเป็นท่า ที่โชว์ความสวยงามนะครับของมวยไทยนะครับมวยไทยไม่เพียงแต่จะมีอ่า ความรุนแรงนะครับเราก็มีความสวยงามด้วยนะครับในการใช้อาวุธนะครับ ในท่าต่อไปนะครับเป็นท่าหงเหินนะครับอ่าเราจะสังเกตว่าจะมีการชูไม้ชูมือนะครับเหมือนหงส์กำลังบินอยู่นะครับเป็นท่าโชว์ความสวยงามของแม่ไม้มวยไทยเช่นกันนะครับ อ่าในท่าต่อไปนะครับตอนนี้เด็กๆได้หยิบอะไรนะฮะ หยิบทั้งสองมือนะฮะอ่าโผล่มาปุ๊บ อ่าตอนนี้กำลังวาดวาดแล้วก็ ยิงออกไปนะครับท่านี้เป็นท่าพระรามแผงสอนนะครับ ซึ่งเป็นท่าโชว์การข่มขวัญศัตรูนะครับอ่า นัดที่แรกแรกไม่โดนนะครับนัดที่สองนัดที่สองเป็นยังไง ยิงออกไปแล้วนะฮะนัดที่สองอ่าโดนแล้วโดนแล้วโดนคู่ต่อสู้แล้วอ่าต่อไปเราจะมาชมการออกอาวุธนะครับ มาดู อ่าต่อยหมัดไปต่อยไปขวา อ่าตอนนี้อาวุธใช้ศอกนะครับแล้วใช้เข่าแล้วก็เตะหมุนรอบตัวหนึ่งทีนะครับโอเคสแตนมวย อ่าตั้งการ์ดโอเคครับขอเสียงปรบมือให้กับนักมวยของเราด้วยนะครับ อ่านะครับ อ่าก็ จริงๆชุดนี้ก็เป็นชุดที่เราแสดงแล้วนะครับที่งานไทยแฟร์นะครับแต่ว่าชุดรอบนั้นมีคุณครูอยู่ด้วยเนาะรอบนี้ท่านทุกท่านก็สังเกตเลยว่าไม่มีคุณครูนำเลยนะครับเด็กๆก็แสดงกันเองอ่ะเดี๋ยวเด็กๆครับ เอ๊ะ อ่ะเดี๋ยวเชิญเชิญหาท่าน เจ้าวาดนะครับ อ่ะเด็กๆรับรางวัลก่อนครับ อ่ารับรางวัลก่อนรับรางวัลในการโชว์ก่อน ให้ผม
ครับก็เสร็จพิธีนะครับ เสร็จพิธีแล้ววันนี้อ่านะครับขอ ปิดอ่าเรามีกิจกรรมอะไรต่อมีคาราโอเกะใช่ไหม นะยังยังไม่หมดพิธีนะคือหมดพิธีมอบสัมฤทธิบัตรแต่ อ่าพิธีรื่นเริงมาเลย